สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีเปลี่ยนกองเหมือนกันหมดเลยนะครับ ข้างล่างระบบเกียร์นะครับนะครับกองเกียร์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เจ้าของเขาสั่งมาจากในอะไรนะ Shopee อ่าจากใน Shopee ครับสั่งมาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะครับ จากประเทศต้นทางที่เขาผลิตรถอ่ารุ่นนี้ส่งออกมาขายเลยนะนี่นะครับ อ่าใครที่หากองเกียร์ไม่ได้นะครับ ให้พิมพ์ไปที่ใน Shopee หรือ Lazada นะครับก็จะมีร้านขายกองเกียร์อยู่นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ อ่า เนี่ย ผมลืมถ่ายคลิปไง เดี๋ยวมาบอกเอาก็ได้ครับ เดี๋ยวก็ จะมันจะได้ประหยัดคลิปนะ มันจะมีแผ่นตัวนี้นะครับ ปิด ปิดอยู่ใต้ท้องรถนะ เราก็ถอดออกมาก่อนครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบนะครับ เนี่ย ถอดออกมาก่อน พอถอดออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเห็นคานนะครับ คานตัวนี้นะครับ คานตัวนี้นะครับ มันจะปิดเคลือบกับอ่างไว้อยู่ เราต้องถอดคานออกด้วยนะครับ อ่า พอถอดคานออกนะครับ คานก็จะมีน็อตข้างละสามตัวนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นน็อตปีกนกนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตยึดกับตัวแชสซีนะครับสองตัวนะครับ เราต้องถอดข้างละสามตัวนะ ข้างนี้สามตัว ข้างนู้นสามตัวนะครับ แล้วก็คานเนี่ยมันจะหล่นลงมาเลยนะครับ เราก็ค่อยคอยระวังนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ พอถอดมาปุ๊บเราก็จะไม่เห็นอ่างนะ อันนี้ผมถอดไปแล้วนะ แต่ว่า อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวแค่อธิบายแล้วกัน อ่างนั้นมันจะครอบตัวนี้อยู่เห็นไหมครับเนี่ยรอยถอดออกไปอยู่ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถอดน็อตเบอร์สิบออกนะครับ ทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับ เนี่ยรอบเลยนะครับสิบสี่ตัว แต่ว่ามันจะแงะยากหน่อย เราก็ค่อยๆหาอะไรมาแงะตามมุมเนี่ยครับพอมุมมันเผยอปุ๊บเราก็หาอะไรมางัดครับ มันก็ค่อยๆออกนะครับ ตอนออกมาน้ำมันน่ะมันยังมันจะยังมีอยู่นะ ต่อให้เราถ่ายน้ำมันในแกลลอนแล้วมันก็ยังมีน้ำมันในนี้นะครับ มันจะหยดอยู่ตลอดนะครับ นะครับ เราก็ ดึงอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาอ่างไปทำความสะอาดนะครับ นะครับ อ่างที่ เจ้าของเพื่อนในกลุ่มครับเขามาทำที่บ้านผมนะนะครับ อ่างล้างแฟบไปสองรอบสามรอบนะครับ เอี่ยมแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีนะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ดูดจับ อ่า ดูดจับอ่าอะไรนะ เวลามีเศษเหล็กอะไรครับเขาจะมีหน้าที่ดูดนะตัวนี้นะไม่มีอะไรนะเราก็ล้างแล้วก็ดูดไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะนี่นะครับ ขัดขอบให้เอี่ยมเลยนะครับ เนี่ยขัดให้เอี่ยมเลยถ้าน้ำมันจะได้ไม่ซึมนะครับ ตอนที่เราประกอบกับเข้าไปนะครับ แล้วก็ล้างน้ำแฟบสักสองสามรอบนะให้ให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็มาตากแดดไว้แบบนี้นะ อ่านี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนี่นะครับ กองเกียร์นะครับ ของใหม่อันนี้นะ อันนี้ของเก่าติดนี่นะครับ มันก็จะมีตัวล็อกทั้งหมดสามตัวนะครับนี่นะครับอันนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ สองตัว แล้วก็ตรงนี้ อ่า เป็นทั้งหมดสามตัวครับที่เวลาเขาสวมเข้าไปติดนะ อ่า ลองลองลองดูพี่ลองถอดดู อ่า เดี๋ยวให้เจ้าของ เจ้าของรถเขาถอดเองเลย อ่า ได้ไหม ดึงหลุดไหมลองดึงเลยไหมดึงโหนมาเลย สักข้างใดข้างหนึ่ง อ่า แค่นี้เอง ข้างในก็จะเป็นระบบอ่าโซลินอยโซลินอยสลับเกียร์นะครับเป็นระบบไฟฟ้านะ อันนี้นะเป็นชุดของเขานะผมก็ไม่รู้ระบบทำงานนะเนี่ยอันนี้มีสามแล้วหนึ่งสองสาม อันนี้ก็มี สี่ห้าหกนะครับเป็นระบบ โซลินอยโชว์ระบบไฟอะไรเขาด้วยนะครับเป็นระบบเกียร์เขานะอันนี้เราก็ไม่รู้การทำงานของเขา แต่ก็จะมีตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ที่เป็นเป็นเป็นคันเกียร์ครับที่ง้าง อ่า เดี๋ยวลองลองง้างตรงนี้ดู อ่าตัวนี้จะมาง้างนี่นี่กระเดื่องตรงนี้นะครับ น่าจะไปเปลี่ยนทิศทางน้ำมัน อ่ะไม่มีอะไรอ่ะอันนี้เราก็ใส่กลับไปอันนี้ของใหม่นะ อ่ะของใหม่
เดี๋ยวเราเช็ดกัน
อ๋อเดี๋ยวพี่เขาจะทำความสะอาดก่อนโอเคครับเดี๋ยวทำความสะอาดด้านข้างนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะประกอบไปเราต้องทากาวนี้ต้องทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยนะตรงนี้ ก็เนี่ยนะครับหลังจากอันเก่าเราถอดวางมาตรงนี้นะแล้วก็ข้างบนเนี่ยเราทำความสะอาดขอบเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะทากาวครับเราก็ลองลองเอาอันเดียวนี้ใส่เลยนะเนี่ย เอาไอ้ด้านตรงนี้ครับมันจะเป็นมันจะเป็นรูนะครับมันจะเป็นรูแล้วก็มันจะมีลูกยางครับก็เอาใส่เข้าไปให้ตรงรูกันครับเนี่ยรูเขาตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ อ่ามันจะเห็นยากนิดนึง อ่านะให้เจ้าของเจ้าของรถเขาใส่เองเลย ลงไหม พอดีนอนทำก็เลยใส่ยากหน่อย ว่าเราไม่ได้ใช้หอยยกเหมือนเหมือนที่ที่ร้านรถอู่เขาทำได้ไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะครับหลังจากใส่เสร็จก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับก็ไม่มีอะไรครับก็ดันดันมันเข้าไปครับดันดันด้านด้านนี้ก่อนพอด้านนี้เข้าล็อกปุ๊บก็ไปดันฝั่งนี้ครับมันก็เข้าล็อกก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้นะเพราะว่ามันเป็นแค่ขาเปเปอร์ล็อกแค่สามขาเอง ต่อไปก็จะมาทากาวอ่างนะครับเพราะว่า รุ่นนี้เขาไม่มี อ่ารุ่นนี้เขาไม่มีประเกนนะครับก็ ผมจะใช้เป็นกาวแดงนะครับเนี่ยซื้อตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปเลยนะครับเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะ อ่าเป็นกาวกาวแดงนะกาวแดงถ้าเกิดจะใช้กาวบอลปกติเลยอ่ะไม่ไหนแล้วหลอดกาวบอลปกติแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ากาวบอลที่ปกติที่ขายตามร้านอะไหล่รถทั่วไปนะครับ มันทาได้นะครับแต่ว่าจากที่ประสบการณ์ที่เคยถ่ายน้ำมันอ่างน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับใช้กาวแดงจะอยู่ดีกว่านะ นะครับจะอยู่ดีกว่า กาวพวกบอลพวกนี้นะครับ ก็ทาเลยนะครับ เราก็ป้าย ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะเอามือละเลงนะนี่นะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทาทาก่อนนะครับก็เนี่ยนะครับหลังจากที่เอากาวแดงทานะครับเนี่ยครับก็ทาประมาณนี้ครับแต่ว่าผมจะไปทาที่ตัวรถด้วยนะก็ทาประมาณนี้ครับเดี๋ยวไอ้ตรงรูนะครับเราก็ทาวนตรงรูนะครับเนี่ยอย่าให้มันมีช่องว่างของกาวครับว่าน้ำมันมันซึมได้หมดนะครับเนี่ยถ้าเราทาสนิทไปตั้งแต่ตอนแรกครับโอกาสที่มันจะซึมจะไม่มีนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะไปทาตัวด้านด้านที่อยู่ในรถด้วยครับเดี๋ยวจะประกบกันครับ นะครับที่ตัวรถผมก็เอามือป้ายเหมือนกันนะครับ อ่ะพี่เอาเอาอ่างเลยเดี๋ยวลองยกอ่างประกบ อ่ะเดี๋ยวผมถือกล้องอยู่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกอ่างประกบก่อนนะครับเห็นไหมเอาถ้าเกิดเอาอันนี้วางไว้เห็นไหม มีอะไรข้างในไหมไม่มีนะ ก็นี่นะครับใส่น็อตเบอร์สิบนะครับให้ครบทุกด้านแล้วค่อยๆอัดเอาตึงๆนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่คานใส่อะไรนะ เราก็ใส่คานเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็เอาตัวแผ่นนี้นะที่ติดกันกระแทกนะครับใส่เรียบร้อยครับ อ่าก็มีแค่นี้นะครับช่องล่างไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราก็ลองไปเติมน้ำมันเกียร์นะครับ หลังจากที่เราใส่อ่างน้ำมันเกียร์ใส่ กองเกียร์เสร็จนะครับแล้วก็ขันน็อตขันอะไรข้างล่างเสร็จนะครับเราก็ได้ทำการมาใส่น้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ผมก็จะใช้หัวแปรงแบบนี้นะครับเอาอ่าขวดใส่ซอสนะครับเพราะว่าปลายสายมันใส่สายยางได้พอดีนะหรือว่าใครจะมีเป็นแบบอ่ากลวยก็ได้ครับแต่ว่ากลวยผมเคยใช้แล้วมันผุเร็วนะครับก็เลยใช้แบบนี้มันอยู่ทนครับ นะครับใส่สายยางครับเบอร์โตหน่อยนึงแต่สายยางอย่าเบอร์โตนะครับเอาไปใส่เข้ากับ อ่าตัวที่ ไม้วัดเลยนะ ไม้วัดที่ที่เราใส่กันนะครับเอาสายยางยัดเข้าไปในรูเลยเราเติมจากรูนี้นะครับเพราะมันไม่มีที่เติมที่อื่นครับมีรูเดียว อ่านี่นะครับ จากในคู่มือนะครับใน ในคู่มือรถ Avanza เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบ นะครับ เปิดมาที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเนี่ยครับเกียร์ออโต้ ความจุน้ำมันเกียร์นะครับ สี่จุดหก ลิตรนะครับเกือบห้าลิตรนะเดี๋ยว ลองเติมแล้วลองไปขี่ดู ก็หลังจากที่พี่ที่คนในกลุ่มนะครับมาทำรถที่บ้านผมนะครับถ่ายน้ำมันเกียร์อะไรเสร็จแล้วกลับไปแล้วนะครับผมไม่รู้จะจบคลิปยังไงครับผมก็เลยผมมีรถ Avanza ปี สองพันสิบสอง นะครับก็ คู่มือ Avanza ปี สองพันสิบสอง จะไม่เหมือนของปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับถ้าจะดูน้ำมันน้ำมันเกียร์นะครับต้องเปิดมาหน้าที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับคนละหน้ากันกับอ่าของปี สองพันสิบ นะ น้ำมันเกียร์นี่ครับอ่าจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยน้ำมันเกียร์อัตโนมัติครับ ใส่อยู่ที่ สี่จุดหก ลิตรเหมือนกันนะครับน้ำมันเกียร์อัตโนมัติอ่านี่นะครับใส่เด็กลอนทีนะเขากำหนดว่าเด็กลอนที อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ